ข้อดีข้อเสียของบัตร Octopus และ YouTrip ตามประสบการณ์ของพวกเรา ข้อดีของบัตร Octopus นะคะ ก็คือใช้งานเสถียรกับบัส MTR Starry Ferry หรือว่าเรือข้ามฟากซื้อของหรือว่าซื้ออาหารแบบนี้ก็คือเสถียรมาก เรียกได้ว่าเสถียรทุกอย่าง ในส่วนของข้อเสียนะคะ ก็คือบัตรมีราคาแพงตอนที่เราซื้อก็ประมาณ 800-900 บาทเลย ซึ่งตอนเราไปเหมือนจะไม่มีแบบเช่าแล้ว เราเลยต้องซื้อขาดเลย ซึ่งพอเรากลับมาที่ไทยนะคะ บัตรก็ใช้งานต่ออะไรไม่ได้อีกแล้ว ก็รู้สึกว่าเสียดายมาก ซึ่งตอนนี้บัตร Octopus ของเราก็นอนแอ้งแม้งอยู่ในกระเป๋าเฉยๆค่ะ ต่อมาคือข้อดีของบัตร YouTrip เราสมัครใช้งานแล้วก็ได้บัตรมาส่งถึงบ้านฟรี ส่วนการสแกนใช้งานต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพูดถึงทีละข้อเลย อันแรกคือบัสนะคะ คือมันมีสัญลักษณ์ว่าสามารถใช้ได้ แต่ว่าเราสแกนประมาณ 2 รอบแล้วคือไม่ติด คิดว่าน้องน่าจะไม่เสถียร ต่อมาคือ MTR นะคะ อันนี้คือสแกนผ่านได้ทุกรอบ ถัดมาคือ Starry Ferry หรือว่าเรือข้ามฟากนะคะ อันนี้คือสแกนได้แต่ว่าไม่ค่อยเสถียรค่ะ คือเรารอสแกนนานมากๆกว่าจะผ่านไปได้ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ ซื้อของช้อปปิ้งหรือว่าร้านอาหารต่างๆ ก็คือสามารถสแกนได้ปกติค่ะ สรุปข้อเสียของบัตร YouTrip นะคะ สามารถใช้สแกนได้แต่ว่าบางจุดก็จะไม่เสถียร
บทสรุปนะคะว่าถ้าเราไม่มี Octopus สามารถใช้ชีวิตรอดในฮ่องกงไหม รอดค่ะ เพราะว่าเราใช้แค่ YouTrip กับเงินสดก็เพียงพอแล้ว จังหวะไหนที่บัตร YouTrip ใช้ไม่ได้นะคะ เราก็สามารถใช้เงินสดแทนได้เลย ส่วนบัสถ้าปกติเราใช้เงินสดอยู่แล้ว เราก็อาจจะเตรียมกักไว้นิดนึงสำหรับจ่ายค่าบัสให้พอดี เนื่องจากบัสที่ฮ่องกงนะคะ ทุกคนจะต้องเตรียมเงินให้พอดีนะ ถ้าเป็นเงินสดนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่มีทอน ถ้าเงินสดเราไม่พอดีจริงๆนะคะ สามารถจ่ายเกินไปได้ อาจจะเกินเล็กเกินน้อยได้ แต่ว่าขาดไม่ได้นะ